มาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วิถีสายฟรี EP นี้ก็จะพามาดูตัวเด็กของผมนะในการให้มันปั๊ม gem ได้วันละเล็กวันละน้อยนะเพื่อให้มันมี gem ส่งมาให้ตัวหลักไว้ลงดันหรือว่าไว้ทำของนั่นเองนะซึ่งตัวเด็กของผมเนี่ยก็จะหาที่ฟาร์มพยายามจะหาที่ฟาร์มจุดง่ายๆนะสำหรับทุกคนที่ได้เล่นตามผมมานะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เล่นแค่2ตัวเองนะก็มีตัวหลักแล้วก็ตัวรองตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ <laughs> ตัวนี้ก็มีหน้าที่ปั๊ม Alz นะเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็น gem ฮะเพราะว่าณตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยอย่างที่บอกนะเราต้องตามสถานการณ์ patch ของเกมให้เร็วแล้วก็ทันท่วงทีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงฮะใน patch 139 ที่มีดันบอลส้มเข้ามานะแต่ข้อดีของ patch นี้ก็คือมันจะทำให้ตัวเด็กเราเนี่ยสามารถค้าขายได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่า Alz เนี่ยมีความต้องการในท้องตลาดเป็นอย่างสูงฮะเพราะว่าได้มีการเอา Xtreme เข้ามาฮะซึ่ง Xtreme เนี่ยมันต้องใช้ Alz หรือว่าเงิน M เนี่ยจำนวนมหาศาลเลยฮะในการใช้งานนั่นเองนะแล้วก็ patch นี้เนี่ยมันก็จะทำให้คนที่ craft บัตรดันเนี่ยไม่สามารถเอาไปวางขายได้นะมันก็เลยจะทำให้เวลาคนที่จะ auto ดันฮะต้องใช้ M ในการ craft ดันนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำจุดที่ผมฟาร์มนะณตอนนี้นะจริงๆมันมีหลายจุดหลายที่นะที่จะฟาร์มหา Alz ได้แต่ว่าจุดที่ผมฟาร์มตอนนี้เนี่ยมันก็คือ map เล็กๆนั่นคือไอ้บัดดี้ฮะซึ่งจะให้สังเกตดูว่า M ผมขึ้นมายังไงฮะนี่ฮะดูฮะดึงดึงดังดึงดังเห็นไหมเห็นไหม ดึงดังฮะเด้งอีกแล้วเห็นไหมโอ้ยตังตังทั้งนั้นเดี๋ยวเด้งนะเดี๋ยวรอดูมันเด้งนะ นั่นน่ะเด้งอีกแล้วฮะ คือใน map นี้เนี่ยมันอาจจะเด้งตังน้อยฮะต่อให้เราใส่ชุด drop Alz ยกเซตก็ตามฮะแต่ว่าสิ่งที่มันได้มาฮะมันจะได้นั่นก็คือไบออฟขั้น low นะสำหรับ map นี้ฮะไบออฟขั้น low หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ฮะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งไบออฟขั้น low เนี่ยมีราคามากกว่าไบออฟขั้น medium นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปบอทอยู่ที่ map ที่มันมี ของขั้น medium เยอะๆนั่นเองนะส่วนไบออฟขั้น low เนี่ยคนมองผ่านนะ1กองเนี่ย1กองก็คือ1กองก็คือ127ชิ้นนะมันสามารถขายได้ 1,000 gem นะต่อ1กองอะก็ตัวเด็กผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนจุดฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนนะบางทีก็จะมาฟาร์มนี่บ้างแต่พอคูณเนี่ยผมก็จะย้ายไปที่ฟอร์สลูน่าฮะซึ่งที่ฟาร์มประจำของตัวนี้ก็คือตรงนี้นะของผมอะก็จะยืนตีเจ้าตัววัวฮะทำไมถึงมาฟาร์ม map เล็กๆไม่ไปฟาร์ม map ใหญ่ๆเพื่อหาเศษวัตถุดิบก็คือการที่ตัวเด็กเราเนี่ย ใส่ชุด drop ตังแล้วมัน damage มันน้อยใช่ไหมคือเราต้องหาที่ที่มาจบมอนได้ในภายใน one hit นะทุกคนนะทำไมถึงภายใน one hit ก็ให้ดูนะ นี่แปลงยิงนะ รอมันเกิดปั๊บแล้วรอดูตังเด้งนะ เด้งแล้วฮะ มันเกิดมาก็ตายฮะแต่ฮะเด้ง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 โอ้ให้เด้งแบบหวานเจี๊ยบผมบอกเลยนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ย1คืนเนี่ยมันไม่ได้ถึงประมาณ 5.5M นะเพื่อจะเอาไปซื้อน้ำยานั่นเองนะ แต่ว่าจุด เก่าที่ผมเคยบอกนั่นก็คือเมืองฟอร์ตลูน่านะฟอร์ตลูน่าเนี่ยพยายามหาจุดที่มัน drop บัตรดันด้วยนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไปกองกันอยู่ที่เจ้าตัวแขนยาวนะเพราะเจ้าตัวแขนยาวเนี่ย drop บัตรดันดีแล้วก็ให้ตังค์มาดีด้วยนะแต่ว่าการที่เราไปแย่งพวกเขาเนี่ยมันก็จะแย่งตังค์กันด้วยนะถ้าเราโดนแจมเข้าไปเนี่ยเราโอกาสที่จะไม่ได้บัตรดันหรือว่า ได้ตังค์ก็มีโอกาสสูงนะการที่เรายืนหล่อๆคนเดียวอย่างนี้เนี่ยมันได้ตังค์ชัวร์ๆฮะแล้วก็ตรงนี้มันได้ gem ด้วยนะและนี่คือตอนที่ผมไปบอร์ดที่ฟอร์ดลูน่าเนี่ยก็สะสมบัตรดันไว้นะเพื่อให้ตัวเด็กเราไป auto ดันนะดันไหนที่มัน auto ได้ก็ให้มันไป auto นะเผื่อจะได้พวกอย่างนี้มาขายฮะแต่อันนี้ผมได้มาจากกิจกรรมนะ <laughs> ผูกมัด ID ดูดิ เนี่ยผมก็สะสมไว้นะเพื่อรอให้ไอเซิร์ฟมันคูณนะค่อยเอาตัวเด็กไปปล่อยนั่นเองนะซึ่งตัวเด็กผมใส่ชุดที่มันจะไม่ให้ MP มาลดสังเกตดูดีๆนะ MP ตัวเด็กผมไม่มีลดเลยนะ การใช้ MP เนี่ยไม่มีลดเลยฮะสังเกตดูดีๆมันเป็นการเลือกใช้ skill แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ด้วยครับผมเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ของตัวเด็กผมนะนี่คือส่วนขานี่ก็จะเป็น 30% นะส่วน โอบก็ 30% เหมือนกันนะ ส่วนโอบข้างนี้เป็น 40% นะอันนี้เสื้อก็ 30% ฮะแล้วก็ หัวก็ 30% ส่วนมือเนี่ยไม่มี 30% นะมือก็หาอะไรมาใส่ก็ได้ครับผมแล้วก็กำไล7 coin นะบวก2 2ข้างนะก็รวมกันก็ 40% แล้วก็สวมใส่อันนี้ข้างหนึ่งบวก3เป็นอีก 25% ฮะแล้วก็ใส่หูแวมข้างหนึ่งนะอันนี้ลงทุนอยู่ที่ประมาณ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 นะอันนี้ก็ประมาณ2อันข้างนี้ก็ประมาณ 3,000 นะแล้วก็ไอ้พวกนี้ไม่แพงเท่าไหร่นะพวกนี้หยิบจับได้ก็ผมตีให้ชิ้นละ รวมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-6 พันนะ 10,000ละกันนะอ่ะ 10,000 10,000 gem รวมหมดเลยฮะ 10,000 gem ฮะเซตนี้นะแต่ว่าตัวเด็กเราหาได้ไหมหาได้นะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันก็หาได้ที่จะซื้อชุดให้ตัวเด็กนะสังเกตที่ gem ผมนะนี่ฮะ gem ผมนี่สะสมไว้เรื่อยๆนะอันนี้ใช้เวลาหลายวันนะสำหรับตัวเด็กที่สะสมก็จะมีซื้อน้ำยาตังในนี้แหละฮะเพื่อเอาไปขายเพราะว่าตอนนี้น้ำยาตังมันก็ขายได้เรื่อยๆนะเพราะว่าคนใช้ M เรื่อยๆอยู่แล้วฮะน้ำยาตังแล้วก็ผมก็จะแวะมาหาไบโลแล้วก็เจ้าตัวนี้นะชื่อว่าโซคอบัดดี้ไอนะสำหรับเจ้าโซคอบัดดี้ไอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเมืองกรีนหรือว่าเมือง Desert ไหนวะ Desert อยู่ไหนวะอันนี้ฮะ Desert Scream เนี่ย ก็คือมันมีราคานะเดี๋ยวผมจะแบ่งราคาให้ดูนะเพราะว่ามันจะมีราคาแพงกว่าฟอร์ดลูน่านั่นเองนะลองมาดูราคาที่โซนะก็ไปพิมพ์คำว่าโซ ไม่ว่าจะเป็นไบออฟโลหรือว่าพวก โซอย่างนี้ฮะมันขายได้มีราคานะอันนี้ของอันเดสนะตกที่ชิ้นละ2 gem นะมาดูของเมืองไอบัดดี้นะว่ามันตกชิ้นละเท่าไหร่นะนี่ไอบัดดี้ฮะตกชิ้นละ10 gem นะทุกคนโอ้ถ้าผมวางขายเนี่ย มาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะชิ้นละ10 gem มีอยู่100ชิ้นนะเหลือ800 gem มาขายได้แน่นอนนะการันตีเลยนะ นี่ฮะ800 gem ฮะ100ชิ้นแต่ว่าถ้าเราอยากจะขายให้มันหมดทีเดียวไปเลยอ่ะก็ เดี๋ยวนะ ออกมา แล้วก็ เพราะว่ามีคนซื้อแน่นอนนะเพราะว่ามันเดี๋ยวให้มันเรียงก่อนนะเพราะว่ามัน ใช้ค่อนข้างมหาศาลนะในการยัดสมุดนะก็เห็นไหมตกชิ้นละ10 gem ฮะก็ได้มา 1,480 ก็กดตั้งไปเลยนะมีคนซื้อแน่นอนนะการันตีได้เลยนะ นี่เห็นไหมเราก็ได้มาละ 1,400 อันนี้ผมน่าจะใช้เวลาประมาณ1วันหรือ2วันนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะทุกคนนะเวลาการหาที่แมปเล็กๆเนี่ยพยายามหาจุดยืนที่ไม่ทับที่ทำ quest ของผู้เล่นทั่วไปนะเพราะว่า เดี๋ยวเขาหมั่นไส้นะแจ้งแบนเอานะเราโดนแบนได้ฮะแต่ว่าอาจจะเป็นการแบนระยะสั้นนั่นเองนะ ก็เลยพยายามหาที่ยืนที่มอนเนี่ยเกิดประมาณ3ตัวในต่อวิสังเกตดูดีๆนะมันเกิดมา1 2เดี๋ยวมันเกิดอีกเห็นไหม3เห็นไหม4เห็นไหมแป๊บเดียวก็เกิดแล้วฮะรอมันเกิดใหม่นะ1 2โอ้ตัวนั้นหลุดระยะไปฮะ พวกนี้ก็หลุดระยะไปแล้วนะนี่ฮะเดี๋ยวมันก็เข้ากลับมาเข้าระยะนี่ฮะก็มันจะเกิดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะ เมืองจีนก็ไปยืนแถวๆนี้ก็ได้นะดูเนี่ยโอ้ตรงนี้น่าจะเยอะกว่าตรงที่ผมยืนตอนแรกอีกนะ นี่ฮะมันก็ drop เหมือนกันนะสำหรับไอของขั้นโลฮะ อันนี้ยิงเรื่อยๆเลยนะ สังเกต MP ผมไม่มีลงเลยนะ MP ผม เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนะทำไม MP ผมมันถึงไม่ลดนะก็นี่ฮะแหวนนี่นะ เนี่ย4วงนะ3วงนะแล้วก็ ต้องมีดูดต้องมีหูดูดสัก 30-40% นะ หนึ่งข้างฮะ เอ้ยทำไมถึงต้องให้มันดูด MP ฮะเพราะว่าถ้ามันหมดไปเนี่ยผม เล่นตัว Archer ใช่ไหมซึ่งผมไม่ให้มันขยับนะไม่ให้มันเดินนะสังเกตดูดีๆ ผมให้มันอยู่ประจำที่ฮะเวลา MP มันหมดเนี่ย มันก็จะไปพักหนึ่งนะแล้วก็รอ MP เด้งมาใหม่นะ สำหรับ M หลักๆเนี่ยที่จะหา M ให้ที่มันเปลี่ยนเป็น Gem ฮะที่หลักๆจริงๆอ่ะที่หลักๆที่ผมยืนประจำนะสลับ เบื่อ เป็นการเบื่อที่จะให้ตัวเด็กมันยืนอยู่ที่เดิมไง ผมก็แสวงหาที่ที่มันจะได้ ของที่มันมาขายเป็น gem นะนอกเหนือจากพวกวัตถุดิบ craft ดันซึ่งไอตัวเด็กเราเนี่ย มันไม่สามารถที่จะจบบอลเร็วใน map 110หรือว่า125นะทุกคนใน map นี้เนี่ย ถ้า one hit เนี่ยก็จะเป็นการดีนะแต่ว่า skill เล็กที่ผมใส่มาเนี่ยมันไม่ one hit นะผมก็จะใส่ นี่อีกชุดหนึ่งนะเป็นชุด one hit มอนนะ นี่ฮะนี่ one hit มอนนะเขายิงโบ้ให้เนี่ยโอ้ตายไปสองเลยเป็นไงเจ็บปวดนะ นี่ฮะโบ้ก็ให้ฮะ ตรงนี้เนี่ยคืนหนึ่งได้แน่นอนครับประมาณ 5.5 ถึง 6M นะ การันตีได้เลยฮะ แล้วก็ได้ map pass มาด้วยกับ map pass ผมก็จะสะสมไว้นะสะสมเพื่อให้ตัวเด็กมันไป auto ดันในดัน เอาไว้เป็น auto ดันนะในช่วงที่มันเซิร์ฟคูณนะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันนะวิธีหา gem แบบ ของตัวรองนะให้สายฟรีเนี่ยตัวผมก็สะสมมาเรื่อยๆนะเพราะว่าตัวหลักผมนี่ก็มี gem เหลือใช้อยู่นิดๆหน่อยๆนะเพื่อเอาไว้ลงดันนะ ส่วน M เนี่ยเห็นไหมถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาเยอะกว่า ตรงเมื่อกี้นะเดี๋ยว ผมอาจจะขยับขยายไปที่ Undead ก็ได้นะ Undead เดี๋ยวหา Channel ให้มันยืนให้ได้ก่อนนะเพราะว่า Channel War เนี่ยน่าจะโดน map นั้นน่าจะโดนปิดได้อย่างง่ายดายนะเพราะว่าปิดแย่งที่กันนั่นเองนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะผมสวัสดีครับ